มันลดหุ่นแบบเอาชีวิตรอดอะปลา ถังใส่ปลาแบบว่าตัดให้มันพอดีกระติกนะครับ ก็นี่ครับ เดี๋ยวผม ยังไม่เจอโตกันนะ แต่ว่า พอมาเลยน้ำมันเริ่มดีขึ้นเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวลองตีไปเรื่อยแล้วกันนะครับ ถึงแม้ว่า ล่าสุดที่ผมมา น่าจะเป็นอาทิตย์แล้วมั้ง มันก็น้ำแห้งอ่ะ แต่ตอนนี้น้ำมันขึ้นอ่ะ ไม่รู้ว่าน้ำแม่น้ำมันดันขึ้นมาหรือเปล่านะ ก็เมื่อกี้ปลากัดเหรอ ตัวเล็กไก่ก็ มันมีตัวน้อยนะ ก็ตอนอยู่ เป้าหมายของเราคือ ตัวใหญ่แต่ว่า ต้องลอง เข็นไปเรื่อยก่อนเพราะว่า น้ำมันแห้งมาก่อนนะมันจะมีปลาหรือเปล่า ไม่ต้องกลัวแล้วหมายค่อนข้างเสียแน่นอนนะ รถกับโต นะ เกือบไปแล้วครับเกือบผอมเลยอ่ะ แต่เป็น หนูยางครับผม หนูยางแคะ โอ้ หอมนะเดี๋ยวปล่อยไปตอนแรกมองดูเฮ้ย โหดูดิ เฟี้ยวเลยคน เดี๋ยวปล่อยไปนะครับไม่เป็นไร คือ ไม่รู้มันลูกปลามันก็เยอะแยะนะมันไม่มีอะไรกินหรือเปล่าก็ไม่รู้ กลับเป็นหนูยางสีน้ำตาลนะครับ ปลาตัวแรกก็มาแล้ว ก็เดี๋ยวปล่อยไปนะครับเนี่ย คือ ดูสภาพดูทรงแล้วดูหัวมัน หุ่นมันลดหุ่นแบบเอาชีวิตรอดอะปลา หรือเปล่า โอเคครับผมเดี๋ยวปล่อยสไลด์ลงไปเลยนะครับ ปลาตัวแรก ก็ประเดิมได้สวยงาม ด้วยการ ปล่อย ยาว โอเคครับผมก็ฝากด้วยครับผมเป็น หนูยางแคะนะครับเนี่ยครับ ตัวเล็ก เล็กมากแล้วก็แต่ว่าวัดปลาติดง่ายนะครับลองใช้ดู โอเคครับผมอีกอย่างคือฝากเหยื่อตัวใหม่ด้วย ปลายางทาโร่ครับผม ล่าสุดเลยตัวล่าสุดก็ฝากด้วยครับผม โอเค เดี๋ยวตีต่อ สุดยอด อ่ะยังมีปลาขึ้นอยู่ครับแต่ลองตีไปเรื่อย เหตุผลที่ตีร้อยชายเพราะว่าเนี่ยครับ ชายเลยนะครับมันเป็นแบบน้ำมันจะออกใสๆหน่อย เอา อากาศมันยังดีอยู่ครับก็ตีตอน แนวน้ำตื้นแบบนะครับจะหวังผลได้ตีร้อยชายนะ ปลามยังไม่ลงลึก เอา เดินเข้าไปหน่อยนึงตามมา ตีข้ามปลาไปเลยเนี่ยตรงนั้นน่ะ เป็นจุดที่แบบหวังผลเลยนะครับเพราะว่ามันรกหน่อย โอ้โห โดน โอ้โห โดน กันแล้ววิ่งเลย โอ้ เกือบไม่ได้ตัวนะครับ โอ้โห โชคดีมากเลยอ่ะ โคตรโชคดีเลยนะครับ กัดวิ่งปื้ดเลยส่งสายไม่ทัน พอปลาวิ่งไปปุ๊บเนี่ยสายมันตึง มันติดก็เลยวัดไปทีนึง โอ้โห ตัวที่สองมาแล้ว เบิกเอ้ยเลย โอ้โหดูดิ โลครับ โลขวาแน่ โอ้ ถือว่าโชคดีนะครับ มาละตัวแรกผอมตัวสอง ไซส์เป็นโล ก็เป็นหมายที่เขาลอกไปนานแล้วสภาพดินก็ซะก่อนนะครับ ดินมันแห้งแบบ เหมือนลอกไปเป็นเดือนแล้วอ่ะเรามาตรงหมายที่เขาลอกไปก็เนี่ยครับโอเคเลย โอ้ดูดิ หนูยางครับผมสีน้ำตาล โชคดีคือมันติดให้นะครับ โอ้แบบ ปลากดแบบ เหยื่อติดปากปลาโดยที่แบบ ไม่ได้วัดนะครับแล้วก็ วัดซ้ำไปทีนึงไม่กล้าวัดแรงเดี๋ยวหลุด <laughs> โอเคครับผมก็ฝากไว้ด้วยครับผมหนูยางครับผมไซส์ใหญ่ๆ ดูดิไซส์ตึงมือเลย โอเคครับผมยิ้มไม่หุบ ก็ฝากเหยื่อนะครับผม ฝาก support นะครับผมเพราะว่าตั้งใจทำทุกตัวอันนี้ก็เป็น หนูยางตัวเล็กครับผม หนัก6 กรัม นิดๆก็ตัวเบ็ดเป็นเบอร์1โอเคครับผม ตั้งมือ สุดยอด สองตัวนะ เดี๋ยวปลาไปเก็บรถกันนะครับแต่ที่ต่อฝากที่ต่อ เอารถถังไฟมาผม บางคนยังไม่เคยเห็นถังไฟปลาแล้วถังแบบไม่ง่ายเลย นี่ครับ ถังไฟปลาแบบว่าตัดให้มันพอดีกระติกนะครับ ก็นี่ครับมันจะได้ พกถังไว้จะได้ไม่ปลาจะไม่ตายแล้ว แดดร้อนก็ คอยเปลี่ยนน้ำนิดหน่อยนะนี่ครับตัดให้มันค้ำนี่ไว้พอดีเลย แล้วก็น้ำนี่ก็เป็นน้ำแข็งนะครับไว้กินครับโอเคครับผมกระติกใส่ปลาผม โคตรหมาให้กระติกเนี้ยไม่อยากจะคุย เดี๋ยวที่ตรงนี้ต่อตรงนี้ที่มันตีไปรอบแรกแล้วมันมีแบบ เหยื่อลงปุ๊บปลามาตกใจครับมันตกใจแบบมันลงใต้ปากเลยนะ เดี๋ยวลองดู เผื่อมันจะเข้ามาอยู่อีก อุ้ย อยู่เปล่า แค่เนี้ย แค่เนี้ย เอาไม่เป็นไรนะครับคือ ก็เดี๋ยวเก็บไปแล้วเพราะเป็นช่อนแว้น ตอนนี้ก็เก็บเอาทำเป็นอาหารได้นะครับเพราะว่าปลามันเริ่ม มันอยู่ในช่วงฤดูแบบปลาวางไข่ อุ้ย สีออกครับผมโอเคครับผมก็กัดเป็น หนูยางครับผมนี่ มันมีตัวใหญ่อยู่นะแต่ว่า มันยังมีใหญ่กว่าเนี้ย ไอ้ตรงนี้เลย คือมันระแวงแล้วก็หนีไปเลยโอเคผมก็ฝากด้วยผมหนูยางครับผมเล็กเล็กใหญ่โดนหมดนะครับลองใช้ดูใช้งานง่ายหนูยางแค่ ในค่ายนะครับ ก็ฝากเหยื่อด้วยครับผม ฝากเหยื่อในค่ายทุกตัวด้วย สุดยอด